เขาจะดูเรื่องอะไรครับฝุ่นขนาดเล็กที่เรียก พี เอ็ม สิบ
ซึ่งพวกนี้มันแขวนลอยในอากาศ
ครับ พี เอ็ม สิบเนี่ยเขาก็บอกว่ามันไม่เกินมาตรฐานซัลเฟอร์ไดออกไซด์
เยอะมากฟุ้ง อืม
ก๊าซไนโตรเจนออกไซด์นะครับก็ทำแบบจำลองออกมาแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยอยู่ในมาตรฐาน
อืม ครับ
นะผมก็คิดว่าจริงการทำให้อยู่ในมาตรฐานไม่ใช่ของยาก
อืม
แต่มันไม่ได้หมายความว่าการที่มันได้มาตรฐานแล้วมันจะไม่อันตราย
ครับ
นะฮะนี่ก็ต้องต้องบอกก่อนนะ
คือในที่ประชุมกรรมาธิการ
ครับ
ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมหลายๆครั้งที่อาจารย์คเนกับผมเข้าเนี่ยนะฮะ
อ่า
ก็จะมีการพูดถึงเรื่องของไม่มีค่าที่เกินมาตรฐานอันตราย
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยในอากาศที่เราหายใจทุกวันเนี่ยโดยปกติที่บางจานเนี่ย
ครับ
มันไม่มีพวกนี้เลย
ครับ
สมมุตินะอย่างเช่นพวกไอ้ซัลเฟอร์
ครับ
อะไรต่างๆเนี่ย
ไนโตรเจนออกไซด์พีเอ็มสิบ
ไนโตรเจนออกไซด์ต่างๆพวกนี้เนี่ยคือปกติบางจานอ่ะมันไม่มี
มันไม่มีฮะ
แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเขาเอามาลงแล้วรับรองไม่เกินมาตรฐานนั่นหมายถึงว่ามันมีขึ้นแต่ว่ามันไม่เกินมาตรฐาน
ครับ คือ พี เอ็ม สิบ เนี่ยมาตรฐานมันอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ
ทีนี้ผม
อืม
มิลลิกรัม
ลองเปรียบถามคุณหมอลองเปรียบเทียบกับไอ้ผักที่ผลไอ้ผักผักที่เขาฉีดยาเนี่ย
เออ
เอ่อเอ่อสาธารณสุขเขาบอกว่าพอเลยเจ็ดวันแล้วกินได้พ้นอันตราย
อืมเน่าพอดี
อ่ะอ่ะอันนั้นเป็นหลักการแบบที่พูดนี้หมายถึงว่าไม่ไม่เกินมาตรฐาน
<laughs> เออ ใช่
ถามว่ามีคนอยากกินไอ้ไอ้ผักที่ว่าฉีดยาไหม
เออ
คนเขาจะเลี่ยงไปกินผักที่
ปลอดสารไร้สารเออ
ปลอดสารไร้สารผักกลางมุ้ง
เออ
ผักที่มีแมลงกัด ไอ้ผักสวยๆเขาไม่กินมันจะเปรียบเทียบกันสองอย่างนี่จะมันจะคล้ายกันไหม
เออ อ่า เออเออนั่นดิ คือบอกว่าไม่มีสารเคมีเลยไอเนี่ยปลูกแบบธรรมชาติเลย
ไม่มีมีมี อ่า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 
กับอีกประเภทหนึ่ง
เนี่ย
เนี่ยสารเคมีมีนะแต่ว่าใช้แบบ
มีนะแต่ ครับ
ควบคุมไม่เกิน
ควบคุมได้
อันตรายมาตรฐานไม่ไม่เกิน
อ่า
ถ้าเป็นอาจารย์อาคเนย์ผมเดาได้แกปลูกเอง
แกปลูกเอง
เพราะว่าคนรดน้ำอยู่ข้างหลัง
ครับทีนี้
ผมผมก็ทานพวกผักปลูกเองอยู่
ครับ
เออ
เออ
ทีนี้ผลกระทบทางด้านเสียงเนี่ยนะครับเขาบอกว่าไม่เกินเจ็ดสิบเดซิเบล A
อืม
นะเจ็ดสิบเดซิเบล A ก็คือเสียงประมาณรถวิ่งผ่าน
คือปกติแล้วมันไม่เกินแปดสิบ เสียงมาตรฐานปกติ
แปดแปดสิบห้าเดซิเบล
แปดอ่า
แปดสิบห้าเดซิเบล A แต่ว่าอันนี้เขาบอกเขาควบคุมได้ไม่เกินเจ็ดสิบ
อืม
แต่ลืมว่าเสียงนะมันวิ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงคือเครื่องไฟฟ้าเนี่ยมันเดินยี่สิบสี่ชั่วโมง
เออ
ถ้ารถเนี่ยกลางวันเนี่ย
ครับ
มันมันดังอยู่เจ็ดสิบแปดสิบเราก็เห็นรถวิ่งผ่านอยู่
อ่า แต่มันต่อเนื่องเลย
อันนี้ดังต่อเนื่องเลย
เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
เดี๋ยวไปเปิด
ทั้งกลางคืนอย่างตีหนึ่งตีสองเนี่ยบางทีเจ็ดสิบเดซิเบล
เจ็ดสิบเออ
A เนี่ยนะครับ
เออ
มันดังมากจนกระทั่งนอนไม่หลับเหมือนกัน
อืม
อันนี้ก็จะกระทบ
อืม
นะฮะกระทบต่อ คนที่ได้รับผลกระทบจากเสียง คนที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของอากาศเนี่ยกลุ่มแรกก็คือกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่ร่างกายอ่อนแออันนี้กระทบแน่
อืม ครับ
นะฮะนี่ก็ก็เป็นเรื่องปกติที่ที่เป็นอยู่นะครับ
อืม
นะ
แต่ผมได้ยินเหมือนเสียงไม่เกินเจ็ดสิบเดซิเบลในหูฟังเนี่ยมันเหมือนรถมอเตอร์ไซค์วิ่งอาจารย์ได้ยินไหม
ครับ
ไม่รู้ใครเล่นเกมเปล่า
ทีนี้ทีนี้ทีนี้ ทีนี้ในกากของเสีย
<laughs> นะฮะ
ในกากของเสียเวลาพอเขาเผาขยะเนี่ยอย่าลืมว่ามันมีขี้เถ้า
อืม เออ
นะ
แต่ปกติแล้วเวลาถ้าเราสังเกตอย่างเช่น เขตนิคมอุตสาหกรรมแถวสมุทรสงสงอาสาคร หรือแม้แม้กระทั่งมาเขตเพชรบุรีเอาเองเนี่ยกลางคืนเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เขา เผาอะไรต่อมีอะไรค่อนข้างเยอะ
อืม อ่า
ซึ่งโรงงานขยะเนี่ยมันก็ต้องมีรอบในการทำงานแต่ปกติค่าไฟกลางคืนจะถูกกว่าถูกไหมอาจารย์
ครับ ครับแต่แต่เดี๋ยวนี้เขาเขาไม่ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าไง
เขาใช้ขยะเผา
เขาใช้ขยะเผาแล้วก็ขยะร้อนแล้วเขาผลิตไฟฟ้าด้วยซ้ำ
อืม เพราะฉะนั้นบางโอกาสเนี่ย มันก็จะมีรอบในการเผาซึ่งอาจจะมีกลางวันและกลางคืน
เขาเดินยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเครื่องระบบนี้ถ้าไม่เผาเตายี่สิบสี่ชั่วโมงนี้
อ่า อ่า
เดินไม่ได้แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยมันจะเดินยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่ประมาณเดือน
ครับ
หนึ่งเดือนแล้วเขาจะดับเครื่อง
อืม
แล้วเขาก็จะย้ายไปใช้อีกเครื่องหนึ่ง แล้วก็
ก็คือสวิงระหว่างสองเครื่อง
ซ่อมบำรุงฮะซ่อมบำรุงอีกเครื่องหนึ่ง
ไม่มีโอกาสหยุด
ฮะไม่มีโอกาสหยุดเพราะฉะนั้นมันจะดังยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือกากที่เผาเนี่ยมันจะมีขี้เถ้าอยู่
อืม
ซึ่งขี้เถ้าเนี่ยจากขยะเนี่ยมันจะมีสารพิษคือทุกชนิดที่เผาเนี่ย
อืม
มันจะต้องมีวิธีการจัดผมดูรายละเอียดในการกำจัดเนี่ยเขาก็ไม่ได้เขียนชัดเจนว่าจะ
ไม่ได้เขียนนะ
ไม่ได้เขียนชัดเจนว่าจะกำจัดโดยวิธีใดจะเอาไปทำอะไรยังไงจะไปฝังกลบที่ไหน
อืม เพราะพวกนี้ถ้ามันเป็นขยะอันตรายแบบเนี้ยมันต้องจ้างบริษัทมารับเหมาช่วงในการกบฝังอีกทีหนึ่งตามมาตรฐานด้วยนะฮะ
อ่า ครับ ครับ
เนี่ยในนี้มีบอกครับ บอกว่าจะมีบริษัทเอามาเอาไป
อืม
ครับ
ช่วงหนึ่งมีบอกในนี้
<laughs> แต่ เอออย่าง
ครับ
มีครับ
ลุงได้ยินข่าวไหมที่เขาบอกว่าบริษัทรับกำจัดไปทิ้งส่งแถวเขาย้อยแถวอะไร
ครับ
นั่นแหละนั่นแหละ
เนี่ย
อ่าก็จะมีรายละเอียดอยู่แต่ว่า
ครับ
ตัวตัวนี้ก็เป็นมลพิษอันหนึ่ง
อืมอืม
แล้วมันปลิวไปในอากาศเนี่ย คือถ้ามันไม่หมดเนี่ยมันปลิวไปในอากาศเนี่ยก็สร้างผลกระทบ
อืม อืม
พอสมควรเหมือนกันซึ่งซึ่งชุมชนเนี่ยต้องต้องอะไรต้องต้องดู
ครับ ต้องแบกรับไปตลอดอืม
ต้องแบกรับไปตลอดนะครับแต่ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการนำขยะเข้ามาเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
การการนำขยะเข้ามาเนี่ย มันจะมีเชื้อโรคที่มากับขยะ
แน่ๆอยู่แล้ว
นะมันมากับขยะมันจะปนมาในเนื้อขยะในน้ำในอะไรของขยะก็ตามซึ่งมันมาจากทุกถิ่น
อืม อืม อืม
และตรงนี้เนี่ยกระบวนการในการจัดทางชีวนามัยเนี่ยมันจะต้องมีมาตรการที่ชัดเจน
อืม
แน่นอนทีนี้ เท่าที่ที่ดูนะฮะที่ที่ทำอยู่ทุกวันนี้รถขยะวิ่งไปที่ไหนน้ำนี่ก็ย้อยไปทั่วในประเทศไทย
อืม
สำหรับที่ตำบลนะครับ เมื่อต้นเดือนเมษาครับเพื่อนรถมันรั่ว
ครับ <laughs>
พอไปจอดเอาขยะขึ้นหน้าบ้านใครมันก็ไหล ชาวบ้านก็โทรไปที่อบต
ชอบไหม กินกินนั่นเขาบอกว่าโอ้อยากได้มากเลยให้มาอยู่เป็นโรงงานตลอดเลยไหม
โอ้โห
น่าไปทำน้ำหอมนะ
พัง
<laughs>
ลำพังอะในถังบ้านฉันยังทนแทบไม่ไหวแล้ว
รีบเรียกให้มาเก็บบ่อยๆ
ครับผม
คือกินกินอย่างนั้นแหละคือ
ครับ
หลายๆคนที่ฟังตัวแทนบางจานมาสามท่านที่มาคุยเนี่ย พยายามจะพูดถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่ตรงนั้นน่ะมันมีศักยภาพ ทำอย่างอื่นได้ดีกว่า ในขณะที่สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นคือท่านท่านยังนึกไม่ออกเนี่ยท่านเดินไปถังขยะหน้าบ้านท่าน
ครับ
แล้วลองดมไปแบบสูดเต็มปอดสักพักหนึ่ง แล้วท่านจะรู้ว่า
อืม
โอ้นี่คือสิ่งที่จะต้องอยู่ต่อไปถ้ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นคือการควบคุมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของโรงงานนี่คือความหวังของเราว่าเขาจะทำ ควรจะต้องทำอย่างนั้นแต่ข้อเท็จจริงคือมันทำไม่ได้ แล้วในขณะที่เราป้องกันปัญหาไม่ให้มันเกิดขึ้นดีกว่าไหมไปเลือกที่ที่มันเหมาะสมกว่านี้ดีกว่าไหม
อันนี้แหละผมเห็นด้วยผมเห็น
ครับ
เออ
ด้วย
กับสภาพพื้นที่ที่เอาไว้ปลูกข้าวดีกว่า
อืม
เอาไว้เป็นที่พักที่อยู่ที่มันมีความอุดมสมบูรณ์ดีกว่า
ครับ
โดยศักยภาพนั้นมันสามารถพัฒนาเป็นที่อยู่อาศัยได้ดีขึ้นด้วย
ครับครับ
ครับ
ไม่ไกลเมือง
อืมครับ
แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์
เมื่อปลายเดือนเมษาบริษัทที่ปรึกษาเขาให้คนมาสำรวจนะครับ
ครับ
ให้มาสำรวจก็ เขาก็มาถามว่า เห็นด้วยไหมกับโรงงาน
อืม ครับ
กำจัดขยะ ผมว่าโรงงานนะผมว่ามันน่าจะดี
อืม
แต่ว่า สถานที่ตั้งมันต้องไม่ใช่ตรงนี้อ่ะ
<laughs>
นะเพราะตรงนี้มันแหล่งชุมชน
คือถ้าถามผมกับอาจารย์คเนเนี่ย
อืม
ผมสองคนในฐานะนักวิชาการเนี่ยเห็นด้วยเต็มที่เลยนะ
ครับโรงงานกำจัดขยะ
อยากให้มีโรงงานขยะ
ครับครับครับ
ที่สมบูรณ์
ครับ
แต่ บังเอิญเราก็เรียนมาอีกว่า ใครก่อก็ต้องรับไปดิ
อืม
เช่นบางจานเนี่ยก่อครอบครัวละกี่หลังเอ้ยครอบครัวละกี่กิโลปกติขยะครัวเรือนประมาณกี่กิโลเนี่ย
อืม
ประมาณประมาณประมาณแปดขีด
แปดขีด
นะฮะถ้าถ้าชนบทอย่างนี้ประมาณแปดขีดต่อคนต่อวัน
มัน มันก็ประกอบไปด้วยอะไรเศษพืชเศษอาหาร
ฮะ ครับ
เศษถุงพลาสติกบ้าง
ครับ
เศษขวดนมที่ซื้อเข้ามาบ้างอะไรบ้างกระป๋องบ้างแยกออกแล้วปุ๊บไอ้ที่ผมพูดถึงกระป๋องขายได้
ฮะ ครับ ฮะ
ขวดนมขายได้
ฮะ
ขยะที่เป็นพวกเศษอาหารหมักบูดเน่า
ครับ
ทำปุ๋ยได้
ครับ
สรุปแล้วมันจะเหลือสักกี่กรัม
ครับทีนี้ทีนี้เพชรบุรีเนี่ยมีลักษณะพิเศษผมเล่าเรื่องขยะถ้าถ้าถามผมเรื่องขยะคุณถ้าวันธรรมดานะครับคนเพชรบุรีแปดขีดต่อคนต่อวัน
อืม ครับ แต่
แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์
มีคนอื่นเอามาเพิ่มอีก
หนึ่งจุดสอง กิโลต่อคนต่อวัน
เพราะ
ถ้าเพราะว่ามีคนเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดเราเห็นไหมเห็นไหมมันมันเปลี่ยนเห็นไหมตัวเลขมันเปลี่ยน
เออ ใช่
ชีวิต
ถ้าฤดูผลไม้แต่ตอนนี้จะไม่เป็นละ
อืม
ฤดูผลไม้หมายความว่าเงาะออกทุเรียนออก
ครับ
นะฮะ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด คนเพชรบุรีมีตังค์ซื้อกิน
เออ
หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเจ็ดจุดแปด กิโลกรัมต่อคนต่อวัน
ก็มีเปลือกเงาะเปลือกทุเรียน
ครับ
มีอะไรต้องมีอะไรด้วย
ครับอันนี้นี่นี่คือคือคือข้อมูลที่ที่มีอยู่ในในจังหวัดเพชรบุรี
อืม ครับมีสายทางบ้านฮะ
นะครับครับมีสายทางบ้านร่วมแจมในรายการด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ
เอ๊ะคุณยายมาเอาเสื้อไปยัง
ก็คุณก็บอกให้ส่งมาให้คุณยายไง
เออเออผมลืม
อ่าไอ้ปริญญาเขาเป็นคนรับส่งไปให้นะครับผมไม่เกี่ยว
ยังไม่ได้รับเลยค่ะ
ครับปริญญายังไม่ได้ส่งฮะ
<laughs> เพราะผมหายไปหนึ่งอาทิตย์
ก็คุณคุณยายจะถามว่าอาจารย์ปริญญาเป็นอะไรเสียงไม่ใช่เลยอ่ะ
ครับ ครับอ๋ออันนี้
ผมผมแพ้ขยะฮะ
เลอ ขยะในใจอะสิ
โอ้โห
<laughs>
ไม่ใช่ขยะภายนอกหรอกเนี่ยขยะในใจเยอะถึงได้คอแห้งขนาดนี้
เอา
วันนี้ดีฮะยังมีมาเสียงบ้าง อาทิตย์ที่แล้วบอกอาจารย์คเนไม่มีเลย
ครับ อยากเสียง
<coughs> ครับคุณยาย
ครับเสียงยังไม่ดีครับ
อืม
ครับ
แล้วที่คุณยายเป็นไงถ้าเกิดลงขยะเขาจะย้ายจากที่บางจานไปจากบ้านคุณยายมั้ง
เลยเขาเขามาบ้านคุณยายไหมคะ
อืม ไม่รู้เขาบอกว่าที่ไหนอยากได้เขาไปหมดแหละ
เลยคุณคุณยายไม่อยากได้หรอกค่ะ
อืม <laughs> ทำไมอ่ะ
เพราะว่าของคุณยาย
ขยะบ้านคุณยายเยอะเนี่ย
ของคุณยายกำจัดเองไม่ให้เป็นธุระกับใครของเขาก็ต้องเป็นไม่ต้องเป็นธุระกับใคร
เค
ครับ
เงินเหรอ
ใช่
<laughs>
ถ้าทุกคนนะมีหน้าที่ของตัวต้องต้องเป็นธุระให้กับครัวเรือนตัวเองนะ
อืม
รับรองขยะไม่มีหรอกไม่เดือดร้อนผู้อื่น
ครับมาประทับใจมาก
อืม ดีมาก
จริงๆถ้าทุกคนยอมรับว่าของเราขยะของเราความเหม็นของเราเราต้องต้องทำให้มันดีขึ้นด้วยตัวเราเองนี่แหละ
ครับผม
อืม
ครับ
ดีมากดีมากฮะ
จริงๆเพราะเพราะว่าคุณยายเห็นว่าบ้านบ้านคุณยายเนี่ยนะมีแตะป่าทางนั้นทำไมต้องเอาถังมาตั้งก็ไม่เห็นอยู่ในถังก็เลยมาล้มหกกระเมนเดนเท่
อ่าฮะ
<laughs>
ไม่สมควรหรอกที่จริงจะต้องเอาคนทุกครัวเรือนของบางคกเนี่ยเข้าอบรมเพราะว่าเราเราอยู่ชายป่าใช่ไหมยังไม่ต้องมีถังมาตั้งหรอกให้ดูแล
ครับ ครับ
อืม
ทุกบ้านทุกบ้านไปก็จะดีขึ้นเองอะค่ะ
ครับผมนะเยี่ยมมากครับ
ตอนนี้นะทุกไปแล้วนะไปทิ้งตรงบ้านกลุ่มนะคุณยายยังเป็นทุกข์อยู่เลยว่าอีกหน่อยก็จะเหมือนบ้านแหลมก็จะต้องมีปัญหาอีกแหละ
ครับขยะบางคกไม่ได้ทิ้งบ้านกลุ่มหรอกฮะตอนนี้ทิ้งชะอำ
ค่ะ
<laughs> แต่ที่บ้านกลุ่มยังแก้ปัญหาลำบากเลย
ไปทิ้งชะอำฮะ
ตอนตอน
ครับ
ผู้ตรวจการมาดูยังแก้ไม่จบเลย
นั้นคุณยายเห็นเลี้ยวไปตรงบ้านกลุ่ม
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปแล้วฮะบ้านกลุ่มเขาไม่เอาแล้วต้องไปชะอำฮะ
ไม่ไปนะ
นั่นน่ะเห็นไหมแล้วไปเอาชามชามเขาไม่เหม็นเหรอ
ครับ ครับ
<laughs>
ชะอำชะอำมีที่กำจัด ถ้ามีที่กำจัดครับแต่ว่า
เหนื่อยคุณยายแค่นี้ละค่ะ
ครับขอบพระคุณ
อืม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวจัดการเรื่องเสื้อให้ฮะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
<laughs>
ก็คุณปริญญาเป็นคนสัญญาว่าจะส่งเชือกไปให้นะครับ
ไม่ผมผมว่าจะฝากสวทส่ง
ครับเอาก็ไม่ต้องฝากแล้วครับสวทไม่มีใครไปส่งให้ต้องไปส่งเอง
ลืม <laughs> ให้เดี๋ยวส่งให้ครับผม
นะครับอ่าเดี๋ยวไปส่งให้ครับผม ก็เหลือเวลาอีกสักหน่อยนึง
ก็ ครับผมเติมประเด็นนิดนึงในฐานะของคนบางจานเอาแต่ละท่านเลยพูดจากใจเลย
ครับ
ในความเห็นของคนบางจานเองเนี่ยมีความรู้สึกยังไงกับตำบลบางจานและมีความรู้สึกยังไงว่า ถ้าคนบางจานจะทำต่อจากนี้ก็คือทำแบบที่คุณยายบอก จัดการปัญหาขยะที่ตัวเอง แล้วก็เรียนรู้ที่จะทำให้ปัญหาขยะเนี่ยมันหมดไปจากบางจานแบบที่คนอื่นไม่ต้องมาอ้างว่าเอาโรงงานขยะมาเถอะเดี๋ยวจะได้ช่วยบางจานได้เอาเริ่มที่อาจารย์ก่อน
สำหรับผมนะครับ เออ ผมยึดถึงไอ้สมัยก่อนภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยก่อนที่จะมีรถมารับขยะของอบตเนี่ย
ครับ ครับ อืม
ชาวบ้านเขาไม่ได้เดือดร้อนเลยนะเขาไม่ได้เดือดร้อนเขาอยู่ของเขาตามภูมิปัญญาของเขานี่เขาอยู่ได้
อืม ครับ ครับ
ครับเขาก็มีวิธีของเขาสมมุติว่าข้าวเหลือใช่ไหมเขาก็
ครับ
วางตากแดดให้นกให้กาให้หมูให้หมาอะไรตามไปแล้วก็ไม่เดือดร้อนใคร
อืม อืม
แล้วแล้วไอ้พวกถุงพวกอะไร เขาก็ไม่มีปัญหาเหมือนเหมือนสมัยนี้
เมื่อก่อนเห็นหญ้าเขาล้าง
ครับล้างแล้วไปไปใช้ใหม่อ่ะเรากลัวจะมีเชื้อโรคเราก็เอาไปขายหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ
แล้วก็ใช้ใหม่ อืม อืม
แล้วไอ้กระป๋องหรือว่าพลาสติกหรืออะไรนี่ก็สามารถเอาไปขายเป็นเงินเป็นทองได้
อืม
นะครับ แล้วส่วนหญ้าฟางอะไรสมัยโบราณนี่เขาก็เอามา ไว้โคนต้นไม้
ครับ
ก็ทำให้ต้นไม้นี่งอกงามได้ดีอีกนี่คือภูมิปัญญาชาวบ้าน
อืม
มามีปัญหาตรงที่ว่าจะเอามารวมกันเนี่ยแต่ถ้ามันแยกกันนะมันไม่มีปัญหา
<laughs> เออ
สมมุติว่าบ้านแหลมมีปัญหาบ้านแหลมก็แยกแบบของที่บ้านแหลมไปไอ้ที่มากที่ไม่ไหวจริงๆเช่นในตลาดเนี่ย
ฮะ
อืม
มันบริบทมันไม่เหมือนกับกับบ้านนอกไอ้ตรงนั้นล่ะควรจะไปช่วยเหลือแล้วไปหาที่ดีๆเช่นตามป่าตามเขาไกลหน่อยไม่เกินเมืองเพชรหรอกมีที่เยอะพอทำได้ครับครับผมแค่นี้แหละครับ
มันไม่เหมือนกันอืม อืม <laughs> ครับอาจารย์ครับ อ่ะท่านรบกวนนะ
คุณลุง
อ่ะอ่ะ
ครับคุณลุงนิดหนึ่งครับ
ลุงพินก่อนอ่ะ
หนึ่งนาทีแล้วครับ
ครับ
ทิ้งท้าย
เอ่อสำหรับ เกี่ยวกับขยะเมื่อกี้นี้ก็ท่านอาจารย์ครับพูดไปแล้ว ผมจะมาพูดถึงเรื่องว่า พอเริ่มทราบข่าวความเป็นจริง ชาวบ้านเริ่มรู้
อืม
ชาวบ้านเริ่มรู้ก็เลย มันทำยังไงเมื่อก่อนเราอยู่กันแบบความสามัคคีของหมู่บ้านร่มเย็นเป็นสุขอะนะ
อืม ครับ
ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ปัจจุบันพอรู้แน่ชัดว่าโรงงานมันจะมานี่นะครับ คน เกิดมาท้องเดียวกันพ่อแม่เดียวกันนี่คิดคนละอย่างเลย
<laughs>
แล้วก็ คนเคยนอนเตียงเดียวกันนะครับ
ทะเลาะกันได้เหมือนกัน
ครับเกี่ยวกับเรื่องรถไอ้เนี่ยโรงงานขยะเนี่ย
อืม แสดงว่าสิ่งที่ลุงพินอยากฝากก็คือต่อจากนี้ไป
ครับ
เราต้องหันหน้ามาคุยด้วยความสามัคคีกัน
ครับ ครับผม
ครับ
นะครับเพื่อให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นมาในตำบลบางจานด้วยกัน
ผมต้องการ ครับผมที่
ครับอืม
นี่ความต้องการของผมไม่อยากให้แต่ความสามัคคีครับ
ครับ
เนี่ยไลฟ์ไปอย่างอื่นทั้งหมดเลย
เพื่อคนบางจาน เพื่อคนเพชรบุรีทุกคน
ครับผม
วันนี้อยู่ช่วงท้ายของคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชร
ครับ
ครับ
นะครับ ผมปริญญาศรีสุคนธ์ครับ
ผมอาคเณย์ กายสอนครับ
แล้วก็พี่น้องชาวตำบลบางจานทุกคนไปแล้วครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับเรา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ทางคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์